you สวัสดีครับสวัสดีค่ะรับชมข่าวพะคค่ำช่อง7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบระมราชินีพระราชทานปรญาบัติแก่ผู้สสาเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา2565ถึง2566ระหว่างวันที่1ถึง3กุมภาพันธ์2568 เวลา16นาฬิกา59นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปนในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา2565ถึง2566เป็นวันที่1ณอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัรชกัญญาเฝ้าชุลละองทุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชว,วาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา2,565ถึง2,566เป็นบัณฑิตควรจะมีทั้งความรู้และความคิดเป็นปันจจัยคู่กันสำหรับใช้ในการทำงานความคิดนั้นเป็นปันจจัยเบื้องต้น คือจะต้องเกิดความคิดขึ้นก่อนจึงจะนำความรู้มาใช้ให้ถูกตรงและเป็นประโยชน์ได้ประดิษฐ์จึงจำเป็นต้องฝึกฝนความคิดให้เป็นไปในทางที่ดีที่จเจริญอยู่เสมอพร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ให้ยิ่งกว้างขวางและงดงาม แต่ละคนจะได้สามารถประกอบอาชีพการงานสร้างสารรค์ความสําเร็จให้แก่ตนเองและส่วนรวมได้สมกับที่เป็นบัณฑิต จากนั้นพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้มีมติถวายด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านศิลปาชีพในการอนุรักษ์และพัฒนามูลลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงดูแลพิพิธภัณฑ์ผ้าส่งงานในสถาบันสิริกิติ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการ การฝึกอบรมและพัฒนาช่างฝีมือประณีตชั้นสูงรวมทั้งทรงมีพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพในการฟื้นฟูภูมิปัญญาภาพและหัตถศิลป์พื้นถิ่นไทยให้มีความร่วมสมัยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อจากนั้นพระชานปริญญาสาธารณาสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา2565บัญชีดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์รัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาอังกฤษและสาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา2566แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม5คนพระราชทานปริญญาพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตปริญญาบัตรมหาบัณฑิตและประกาศนียบัตรบัณฑิตแก่ศาสตราจารย์สุรพลนิติไครพจนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อเชิญไปมอบแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตในวันที่2กุมภาพันธ์2568 แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะพณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์คณะศิลปศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์วิทยาลัยสหวิทยาการวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอึ้งภากรและวิทยาลัยนวัตกรรมรวม3,393คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มุ่งมั่นสร้างผู้นำที่พร้อมขับเคลื่อนอนาคตผ่านการเรียนการสอนและกิจกรรมนักศึกษาที่หลากหลายในปี2567ได้เปิดศูนย์สากิจศึกษา,าและพัฒนาอาชีพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือ TUC ณอาคารศูนย์การเรียนรูก้กรมหลวงนราธิวาสราชนครินศูนย์รังสิตโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาและนิสิตเก่าขออภัยครับ ของนักศึกษาและสิทธิเก่าเตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงานเน้นเสริมทักษะท,ทั้งฮาร์ Skill และซอฟต์สกิลให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจและการทำงานในอนาคตช่วยให้นักศึกษามีโอกาสค้นหาสายงานอาชีพที่ชื่นชอบและต้องการอย่างแท้จริงในปีการศึกษา2565ถึง2566มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกระดับปริญญาโทและระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรรวม19,701คน เมืองแห่งพระชนจกจักรีคือที่ใดขอเชิญชมค่ะ